สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรรณวิภาสุดชัย อยู่โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดอุบลวนาราม โรงเรียนของเรา มีขยะเปียกหรือเศษอาหารเยอะมาก เยอะเป็นจำนวนมาก กลุ่มอุบลจูเนียร์เลยคิดค้นถังหมักรักโลกขึ้นมาค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการใช้ทำถังหมักรักโลกจะประกอบด้วย หนึ่ง ตะกร้าหนึ่งใบ สอง ถังพลาสติกสองใบ ขนาดเล็กหนึ่งใบและขนาดใหญ่หนึ่งใบ สาม แร้งบัดกรี สี่ คัตเตอร์ ห้า วิธีวิธีวิธีการทำนะคะ วิธีการติดตั้งถังหมักรักโลกของเราจะติดตั้งไว้บริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงตลอดเวลา ไม่ติดตั้งไว้ใต้ร่มเงาไม้หรือว่าแสงแดดรำไรค่ะ ขอบคุณค่ะ